นี่ครับสะโพกไก่2ชิ้นเลาะกระดูกมาแล้วนะข้าวเหนียวห่อหนึ่งเตยแก้ว ที่นี่ก็คือบาร์ใหม่นะฮะหรือว่าโรงอาหารกลางหนึ่งของม.เกษตรบางเขนนะฮะ วันนี้เราก็จะมากินอาหารตำนานของที่นี่นะฮะ มองหาร้านเบอร์ 22 นะครับ ไก่ทอดในรอครับผมสะโพกไก่เด็ดมากครับ เอาสะโพก2ข้าวเหนียว1ครับผม
ใส่ห่อใส่จานค่ะ
ใส่จานจ้า ราคาก็จะมีสะโพกนะครับ25 บาทน่อง18แล้วก็ข้าวเหนียว5 บาทครับง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนร้านเตยแก้วนะครับตอนนี้จะอยู่ล็อกที่26นะ เตยแก้วแก้วหนึ่งจ้ะ ขอบคุณครับ ตรงนี้เราก็หยิบได้เลย ซื้ออาหารเสร็จแล้วก็ขึ้นมานั่งกินนะฮะในนี้ครับกว้างมาก นี่ครับสะโพกไก่2ชิ้นเลาะกระดูกมาแล้วนะข้าวเหนียวห่อหนึ่งเตยแก้ว ทอดมาใหม่ๆร้อนๆเลย
ว้าว
กรอบมาก นะเนี่ย แล้วถ้าหิวน้ำนะฮะก็ต้องเตยแก้วครับ เห็นแถวยาวแบบนี้แต่ไม่ต้องกลัวนะรอไม่นาน